บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้ขี่มาตาม แนวทางรัฐบาลไทย โค้งสุดท้ายเพิ่นหัวตะซวงมาให้เนาะพี่น้องเนาะ FC จากสนามหลวงเพิ่นหัวตะซวงมาให้ FC ก็ถามมา มาละไปเอาซั่น เลขหลักสิบ ของ FC สนามหลวง มาละพี่น้องเพิ่นขี้ให้ตา เพิ่นขี้ส่งมาให้ตาใกล้ๆโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะใกล้ๆโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายรอบเพิ่นยังส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งไปน้ำกัน พี่น้องมาเบิ่ง หลักสิบล่างพร้อมเนาะพี่น้อง หลักสิบล่างพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ หลักสิบล่างนี่ เห็นบ่เพิ่นว่าหลักสิบล่างนี่ มาที่เก้าพี่น้องเลขล่างออกเก้าศูนย์ แต่เพิ่นบ่จับคู่ให้ได้อพี่น้องเพิ่นให้ตะเลขหลักมาหลักสิบ เข่าเก้าที่พี่น้องนี่เข่าที่เก้า แต่หนึ่งเนี่ยไปอยู่หลักหน่วยบนหนึ่งเนี่ยไปขึ้นไปอยู่หลักหน่วย หนึ่งนี่ไปขึ้นไปอยู่หลักหน่วยพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง หนึ่งไปอยู่หลักหน่วยหลักสิบก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นให้หลักสิบล่างเพิ่นให้เก้านี่พี่น้องเพิ่นให้เก้ามานี่ สามสิบหกงวดงวดนั้นก็เข้า เข้าเจ็ดพี่น้อง งวดที่สามสิบหกเข้าที่เจ็ดมันออกเจ็ดเก้า เอ้ยออกเจ็ดแปด มันออกเจ็ดแปดก็เข้าที่เจ็ดเนาะพี่น้อง มีอยู่ที่หลักฐานของเก่า หาบ่เห็นแล้วหลักฐานของเก่างวดที่แล้วเพิ่นให้มางวด แรกก็เข้าพี่น้องเข้าที่เจ็ด เข้าเจ็ดเจ็ดแปด อันนี้เป็นงวดที่สองที่เพิ่นให้มา ก็เข้าที่เก้า หนึ่งเงินไปขึ้นบนอยู่หลักหน่วยก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเก้ามันเข้าหลักสิบของเพิ่นอยู่นี่ งวดที่สามสิบเจ็ดเข่าพี่น้อง เอาเข้ามาตามกันงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดเป็นงวดที่ สามสิบแปดได้อพี่น้องได้อเป็นงวดที่สามสิบแปดบัดนี้ เป็นงวดที่สามสิบแปด สิบหก เมษา FC ถามมาละไปสั่นแต่เพิ่นกระทรวงมาให้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ลง มันส่งมาให้แต่เมื่อคืนนี่แหละ เขียนบ่งามหรอกพี่น้อง ถ้าภาษาไทยก็ยังบ่งามอยู่เขียนภาษาอังกฤษทั้งตัวไก่ เอา ที เอฟ ซี รอคอย บัดที่นี่เขียนใส่เทิงบัดนี้งวด ขอเวลาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน เป็นงวดที่สามสิบแปดที่พี่น้องบาทนี่ เป็นงวดที่สามสิบแปด งวดมือหนึ่งเป็นงวดที่สามสิบเจ็ด เป็นงวดที่สามสิบแปด หลักสิบล่าง ในพี่น้องมากบอสามตรงเลขในใจบอ หลักสิบล่างแม่นๆเด้อพี่น้องเด้อ หก สามกับหกมาแล้ว แต่เพิ่นให้มาสองงวดนี่เลขเพิ่นบ่เคยมานำกันเด้พี่น้อง เลขเพิ่นให้มาสองงวดนี่ บ่มาที่เพิ่นให้มาสองงวดนี่บ่เคยบ่เคยบ่มานำกันเอางวดนี้ก็บ่แน่อาจสิมานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อันใดก็เป็นไปได้หมด สองงวดที่เพิ่นให้มาก็บ่มานำกันเบิ่งงวดนี้มันสิมานำกันบ่ สามกับหก แล้วก็แปด พี่น้องมีตัวดีตัวเด็ดเอามาใส่สามหกแปดได้ได้อพี่น้องเด้อ เอามาใส่สามหกแปดได้ สามหกแปดเป็นไงพี่น้องมักบ่ตรงเลขในใจบ่ สามหกแปด งวดที่สามสิบแปดหลักสิบล่างเด้อพี่น้องเด้อ มีเลขดีเลขเด็ดมากอะหามาใส่ของเพิ่นได้ที่เพิ่นให้มานี่สองงวดก็คือเข่า ทั้งสองงวดเลยพี่น้อง ก็เบิ่งของเก่าควบคู่กันไปนำก็ได้ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่อ่ะ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ อันนี้ เพื่อหลักฐานของเก่านี่ เบิ่งควบคู่กันไปนำ พี เอฟ ซี ก็ เขามาใหม่อาจสิบ่รู้บ่เห็น เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อกันลืม มีเลขดีเลขเด็ดมากอะหามาใส่ครับสามหกแปดได้ กระสันก็เอาหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมาเปรียบเทียบใส่ มาจับใส่ อันนี้คือของเก่าของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ เห็นบ่หลักสิบของเพิ่นเขามาที่เก่า แต่หนึ่งนั้นไปขึ้นบน ไปอยู่หลักหน่วย เลขบนมันออกแปดหนึ่งไปอยู่หลักหน่วย เลขล่างมันออกเก้าศูนย์ ไปอยู่ หลักสิบอืม หลักสิบล่าง เอา มาเบิ่งพี่น้อง งวดที่สามสิบแปด กี่มาหน่วยหรือมาสิบกะพิจารณาเบิ่ง เอาตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งปังๆกัน มีเงินมีทองใส่ ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม